กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับช่อง Changgrean channel ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ ไม่จะมาเล่นเกม EVO ครับ ไม่ใช่เล่นสิเราจะมาบอกว่า Cell Parts แต่ละอันมันทำอะไรได้บ้างนะ คือเราจะพูดตั้งแต่ skeleton ไปถึง โซน่านะครับ ก็เริ่มกันเลยนะ อย่างแรกก็ skeleton skeleton มันทำอะไรไม่ได้เลยเราก็แค่วางมันเฉยๆเพื่อประดับบารมีนะ แต่ข้อดีของมันก็คือเวลาเราต้องใช้บล็อกที่มันต้องวางติดกับบล็อกอื่นเนี่ย เราก็จะวางได้นะ ไม่ใช่บล็อกสี Cell Parts ต่อมาก็คือ mouth mouth ก็คือปาก ปากทำอะไรได้บ้าง ปากมีไว้ทานอาหาร ก็ตามนั่นแหละ มันทานได้ทั้งเนื้อทั้งไอแพลงก์ตอนนะครับ ซึ่งเวลา เราเอาไปโดนเนี่ย ไปโดนอาหารเนี่ย เราก็จะได้ค่าความอิ่มเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ได้ EXP เพิ่มขึ้น แต่ข้อเสียของปากก็คือ เราอาจจะหิวเร็วขึ้น 1 หน่วย แล้วก็วิ่งช้าลง 0.5 หน่วย แต่เราก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้น 1 หน่วยนะครับ ต่อมาหนาม เวลาหนามไปโดนตัวอื่นเนี่ย มันก็จะทำ damage นะ ซึ่งหนามเนี่ยจะใช้ค่าความหิว 1 หน่วย วิ่งช้าลงอีก 1 หน่วย แล้วก็จะเพิ่มเลือดอีก2เอ้ย2 0.5 หน่วยนะครับ ต่อมาปรสิต ปรสิตจะดูดเลือดจากคนอื่นนะครับ จากคนอื่น แล้วก็จะได้ค่าความอิ่มเพิ่มขึ้น แล้วก็ EXP XP เฉยเออ ไม่ใช่ EXP นะ XP เฉย ซึ่งปรสิตจะทำให้เราหิวเร็วขึ้น แล้วก็วิ่งช้าลง แต่ก็จะเพิ่มเลือดเราหนึ่งหน่วย แล้วก็จะทำให้ ability slot เราหายไปอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ability slot คืออะไร ก็คือ สมมุติว่าผมวางปรสิตเสียเป็นหนึ่ง ability slot แล้วใช่ไหม แล้วก็วางไอ้จอ เสียไปอีกหนึ่ง ability slot นะครับ แล้วผมจะวาง shooter ที่ใช้ ability slot อีกอันก็ไม่ได้นะครับ เออเนาะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าคุณวางของซ้ำเนี่ย คุณก็จะใช้ได้นะคุณก็จะใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย เห็นไหมวางปรสิตกี่อันก็ได้นะ โอเคเนาะ ต่อมา armor armor ก็เหมือน skeleton อะไรไหม <laughs> มันก็เหมือน skeleton อยู่แต่เวลาคุณโดนโจมตีเนี่ย คุณก็จะไม่โดน damage นะครับ แต่บางการโจมตีก็สามารถทำให้ armor โดน damage ได้อยู่อย่างเช่น drill แล้วก็ไอ exotoxin นะครับ ต่อมา lipid lipid ก็ทำให้เราวิ่งช้าลงนะ แต่ก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็ทำให้เรามีหลอดค่าความหลอดอะไรนะ หลอดที่เก็บอาหารเพิ่มขึ้นอ่ะผมจะเรียกว่าหลอดที่เก็บอาหารแล้วกัน ต่อมา mover mover จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับสองหน่วย แต่ก็จะทำให้เราวิ่งเออทำให้เราหิวเร็วขึ้นอีกสองหน่วย Mender Mender ก็เวลาเราเอาไปโดน เอาไอ้นะ เอา Mender ไปโดนตัวอื่นใช่ไหม เราก็จะได้ XP แล้วก็ คนอื่นก็จะเพิ่มเลือดด้วย ข้อเสียของ Mender ก็คือเราจะหิวเร็วขึ้น 1 หน่วย วิ่งช้าลง 1 หน่วย แต่ก็เราก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นอีก 2 หน่วย แล้วก็รีเลือดเร็วขึ้น 0.5 หน่วยนะครับ ต่อมา Marrow Marrow มันสร้างมาเพื่อให้เรารีเลือดเร็วขึ้นเลย แต่ข้อเสียของ Marrow ก็คือ เราอ่ะจะหิวเร็วขึ้น 1 หน่วย แล้วก็วิ่งช้าลง 1 หน่วย แต่ Marrow ก็เพิ่มเลือดให้เราอีก 1 หน่วยนะครับ ต่อมา Shield จะคล้ายๆกับ Armor เลย ก็คือ Shield จะไม่สามารถโดนการโจมตีกายภาพได้ ซึ่ง Shield จะเพิ่มเลือดให้เรา 0.25 หน่วยแต่จะทำให้เราหิวเร็วขึ้น 0.25 หน่วย แล้วก็ทำให้เราวิ่งช้าลงอีก 0.25 หน่วยนะครับ ต่อมา Muscle Muscle ก็จะคล้ายๆกับอะไรอีกอะ <laughs> Muscle ก็จะคล้ายๆกับ Marrow นะครับ แต่ Muscle จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็เพิ่ม เลือดเราด้วย แต่ Muscle จะทำให้เราหิวเร็วขึ้น2ขีดเลย เอ้ย2หน่วยเลย ต่อมากระเพาะ กระเพาะจะ เพิ่มหลอดที่เก็บอาหารของเรา 5 หลอดเลย แล้วก็ทำให้เราหิวช้าลง 0.5 หน่วย แต่ก็จะทำให้เราวิ่งช้าลง 1 หน่วยนะครับ ต่อมาเนื้อจะทำให้เราหิวเร็วขึ้น 1 หน่วย แล้วก็ทำให้เราวิ่งช้าลง 1 หน่วย แล้วก็จะเพิ่มเลือดเรา 3 หน่วยนะครับ ต่อมา Shooter Shooter มันจะยิงลูกกระสุนอะไรสักอย่างลงมา เดี๋ยวผมเสียสาธิตให้ดูนี่ โป๊ะ ซึ่ง Shooter เนี่ย จะทำให้เราวิ่งช้าลง 1 หน่วย แล้วก็เพิ่มค่าความหิวของเรา 1 หน่วยนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีเลือดเพิ่มขึ้น 1 หน่วยนะ ค่าความหิวก็คือแบบทำให้เราหิวเร็วขึ้นนะครับ อย่าเข้าใจผิดกันนะ ต่อมาจอจะเพิ่มค่าความหิวให้เรา 1 หน่วย ลดความเร็วเรา 1 หน่วย แล้วก็เพิ่มเลือดของเรา 0.5 หน่วย แต่จอจะทำ damage กับศัตรูได้ ซึ่งเวลาเอาจอไปโดนคนอื่น มันก็จะทำ damage นะ แล้วก็เวลาทานเนื้อเราก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้น 2 เท่า แล้วก็หลอดอาหารเพิ่มขึ้นอีก 2 เท่า แต่มันจะกินได้แค่เนื้อนะครับ ซึ่งจอเนี่ยก็มีประโยชน์มากสำหรับคนที่จะไปล่าคนอื่นเนาะ ต่อมา Brain Brain ก็คือมีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบ AFK มาก Brain ก็จะเพิ่ม XP จากการอยู่เฉยๆนะครับ ซึ่งเวลาเราอยู่เฉยๆมันจะมีหลอด XP ค่อยๆให้อยู่นะ ซึ่ง Brain จะทำให้เราได้ XP มากเพิ่มขึ้น 5 หน่วย แต่ก็จะทำให้เราหิวเร็วขึ้น 2 หน่วย แล้วก็ลดความเร็วเรานะครับ ต่อมา Grazer Grazer ก็จะคล้ายๆจอตรงที่ว่าเวลากินอาหาร มันก็จะเพิ่มหลอดอาหารเพิ่มขึ้น เอ้ยมันจะเพิ่มหลอดอาหาร แล้วก็เพิ่ม XP แต่มันจะกินซากไม่ได้ แล้วมันจะไม่ทำ damage ด้วย ไม่เหมือนจอตรงนี้นะครับ ซึ่ง Grazer ก็จะลด ความเร็วเรา แล้วก็จะเพิ่มค่าความหิวเรา แต่ก็จะเพิ่มแต่ก็มันอย่างน้อยมันก็จะเพิ่มเลือดเรา2หน่วยเลยนะครับ แต่จอเพิ่มขึ้นแค่ 0.5 หน่วยเท่านั้น แล้วก็ Grazer จะทำให้เราเสีย ability slot ด้วยนะ ซึ่งตัวที่มันเป็นดาวเนี่ยจะทำให้เราเสีย ability slot หมดเลยนะครับ บอกไว้แค่นี้ ต่อมา drill drill ก็คือสว่านครับ มันเอาไว้เจาะเกราะนะ ซึ่งเวลาบางตัวที่มันมีเกราะใช่ไหม มันก็จะแบบไม่โดน damage เขาก็รำคาญตรงนี้เขาก็เลยเอา drill มาเจาะเกราะเลยนะครับ แต่ drill มันจะทำ damage ค่อนข้างที่จะน้อยนะ แล้วก็มีข้อเสียอยู่2อย่างก็คือ มันจะทำให้เราหิวเร็วขึ้น แล้วก็วิ่งช้าลงนะครับ แต่ก็ drill มันก็จะทำให้เรามีเลือดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็คือ 0.5 หน่วยนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นมันก็เป็น ability ด้วยเนาะ มันก็ทำให้เราเสีย ability slot นะครับ ต่อมา eye หรือว่าตา เวลาเราใส่ตาเนี่ย เราจะมองเห็นได้ไกลขึ้นนะ ซึ่งตาจะทำให้เราหิวเร็วขึ้น1หน่วย แล้วก็วิ่งช้าลงอีก1หน่วย แล้วก็แต่ก็มันก็จะเพิ่มเลือดเรา1หน่วย แล้วก็ทำให้เรามองได้ไกลขึ้นอีก10หน่วยเลย ต่อมา feather feather มันจะคล้ายๆ mender ตรงที่ว่าเวลาเราไปโดนคนอื่นนะครับ คนนั้นก็จะได้หลอดอาหารเพิ่มขึ้นแทนฮิวเนาะ แล้วก็เวลาเราไปโดนเราก็จะได้ XP ด้วย แต่ มันจะทำให้เราวิ่งช้าลง1หน่วย แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยชีวิตมันก็ มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตเรา เพราะว่ามันก็ลดค่าความหิวเรานะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มที่เก็บอาหารแก่เราด้วยเนาะ ต่อมา membrane membrane จะคล้ายๆ armor เลยนะครับ แต่แทนที่มันจะลดค่าความหิว1แล้วก็ลด speed 1 membrane จะลดแค่ 0.5 เท่านั้น แต่มันก็จะเพิ่มเลือดแค่1นะครับ พอแล้ว membrane มันทำแต่ membrane มันจะมี ability พิเศษก็คือมันสามารถเปิดปิดได้ ซึ่งผมจะสาธิตให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้นี่ ปุ๊บ โอ้ยมันมีอันเดียวมันใช้ไม่ได้ membrane เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีบล็อกเดียวมันใช้ไม่ได้ membrane นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ก็นี่แหละครับ membrane ต่อมา webber webber เวลาเรายิงมันก็จะเป็นใยออกมานะครับนี่สาธิตให้ดูอีกรอบนึงอ่ะ ปิ้ว ปิ้ว นี่ครับมันก็จะเป็นใยแล้วก็จะ slow นะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ถึง webber พอเนาะเพราะว่าผมพูดถึงอะไรนะ webber หรือว่า carbelian นะผมจำไม่ได้แล้วงั้นผมถึง carbelian เลยกัน ต่อมาก็คือ builder ครับ builder ก็คือเราก็จะสามารถสร้างเสาเพื่อบล็อกไอตัวที่ใหญ่กว่าที่จะมาโจมตีเราได้ผมลืมบอกข้อเสียของ Webber Webber จะทำให้เราวิ่งช้าลงแล้วก็ทำให้เราหิวเร็วขึ้นนะครับ แต่มันก็จะเพิ่มเลือดเรา2แล้วก็เป็น ability เนี่ย ต่อจาก Webber ก็ builder เลย builder ก็จะสร้างเสาได้นะครับ ซึ่งเวลาเรายิ่งมี builder เยอะๆเนี่ยเราก็จะยิ่งสร้างเสาได้เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ ได้ทีละ8เสา8เสาเนาะสมมุติว่าผมมี builder 1อัน ลองใช้ R I I I R นี่นี่นี่ แล้วก็มี builder 1อันครับ ผมก็จะสร้างได้8เสา1 2อย่ามากัดอย่ามากัด3 4มันก็สร้างได้8เสาแหละแล้วครับ แต่ว่าผมมีเพื่อนผมก็จะสร้างได้ประมาณ8 3 8 3อะไร8 3 24นะครับผมก็จะได้สร้างได้24เสาเลยนะครับ ต่อมา Chameleon ก็คล้ายๆกับ builder ตัวที่ว่ามันเป็น ability เหมือนกันเนาะแล้วเวลายิ่งมี Chameleon มากขึ้นเนี่ยแล้วก็จะยิ่งหายตัวได้นานขึ้นเท่านั้น ซึ่ง Chameleon มันคือ builder แต่มันจะหายตัวนะครับหายตัวแทนสร้างเนาะ แล้วก็ยิ่ง พูดไปละ <laughs> ยิ่งมี Chameleon มากขึ้นมันก็จะยิ่งหายตัวนานขึ้นเท่านั้นครับลืมบอกข้อเสียไปเลย ข้อเสียของ builder ก็คือเวลามันหิวมันจะทำให้เรา <laughs> ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันจะทำให้เราหิวเร็วขึ้น1หน่วย แล้วก็วิ่งช้าลง1หน่วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเลือดแต่มันก็จะเพิ่มเลือดเราอยู่2หน่วยนะ แล้วก็ Chameleon ก็คือทำให้เราหิวเร็วขึ้น 1.25 หน่วย แล้วก็วิ่งเร็ว วิ่งช้าลง1หน่วยนะครับ แต่ก็จะเพิ่มเลือดเรา1หน่วยอยู่เหมือนกันนะ ต่อมาไม่มีละพูดแค่นี้พอก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ลืมกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ซึ่ง EP หน้าผมจะพูดเจ็ตถึง Silk Rock นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมลองไปเอาชีวิตรอดในเกมนี้ดูก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีไอเดียอะไรก็บอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ แชร์ไม่ต้องแชร์หรอกช่องนี้คนดูเยอะอยู่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย